ไล่บนขึ้นมาอยู่ทางวังเอาเรื่องไม่เรือสามลำไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครหัวเรือทั้งสามลำยังคู่ขี้ยังสูสีกันอยู่
เอาแล้วนะครับตอนนี้เจ้าแม่บุญศรีเจ้าแม่บุญศรีครับเหลื่อมนิดเดียวร่องน้ำที่สามร่องน้ำที่สามเจ้าแม่บุญศรีหลวงพ่อเพียรนะครับหลวงพ่อเพียรอยู่ที่ร่องน้ำที่สามตอนนี้ไล่เบียดกันอยู่ไล่เบียดกันอยู่กับธิดาดินยาดินยาว่าไงเอ่ยดินยาไม่เหลียวหน้าและหลังไปก่อนขอไปก่อนแล้ว
มาแล้วครับตอนนี้อยู่ทางฝั่งประเทศไทยเขาก็คือนางสาวเพชรมณีลินเพชรมณีลินรู้สึกว่าจะเรือมูลูนำอยู่นิดเดียวนิดเดียวอยู่ทางฝั่งประเทศไทยเพชรมณีลินจากบ้านจงเอาสั่งลุยสั่งแล้วสั่งบดสั่งลุยตามติดๆคือเจ้าแม่บุญศรีเจ้าแม่บุญศรีอยู่ทางกลางอยู่ทางกลางไล่ขึ้นมาประมาทไม่ได้ธิดาดินยาธิดาดินยาเริ่มแห้งขึ้นมาเริ่มแห้งขึ้นมาเอาละครับหัวเรือทั้งสามลำจะคุกกี้ยังสูสีกันอยู่
เอาแล้วนะครับทั้งสามลำคู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่มีใครได้เปรียบและเสียเปรียบธิดาดินยาธิดาดินยาอยู่ทางวังอยู่ทางวังตอนนี้หัวเรือเพิ่มทวีคูณคาดว่าจะเหลือนิดเดียวนิดเดียวตามด้วยเจ้าแม่บุญศรีบุญศรีนางสาวเพชรมณีลินมณีลินไล่ตะคุบแล้วไล่ตะคุบแล้วจะเป็นยังไง
จะเข้าทุ่นตอนนี้อยู่ทางวังครับมองไปเสือเอาธิดาดินยาธิดาดินยาของป่ายุทธธีรกรสิงห์สกลนำอยู่นำอยู่ตามด้วยทาง เพชรมณีลินเพชรมณีลินอยู่ท้องวัดทางฝั่งประเทศไทยเอาแม่บุญศรีแทงขึ้นมาเจ้าแม่บุญศรีแทงขึ้นมาเอาแซงแล้วแซงเพชรมณีลินแล้วเอาบุญศรีแซงแล้วแซงแล้วแซงแล้วว่ายังไงธิดาดินยาธิดาดินยาหนีแล้วธิดาดินยาหนีแล้วหนีแล้วตามมาด้วยเจ้าแม่บุญศรีพรหลวงพ่อเพียรและเพชรมณีลิน
เอาแล้วนะครับตอนนี้ธิดาดินยากำลังหนีอยู่หนีการตามล่าของเจ้าแม่บุญศรีบุญศรีไล่เบียดเข้ามาไล่เบียดไล่เคาะจอเดียวเคาะจอเดียวว่าไงธิดาดินยาจะหนีออกได้หรือไม่อย่างไร
ขอนิดเดียวขออีกห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรจะแม่บุญศรีจะทันไม่ทันจะทันที่ดาเลียที่ดาเลียสั่งคอแล้วสั่งคอแล้วจะแม่บุญศรีไล่ไปไล่นี่เพชรมณีสั่งตีกันเอาละไว้ทันสามารถเป็นไปแค่เอาไปสับสับสับเข้าเข้าเส้นไป โอ้แพ้เลยแพ้